สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump and truck นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชม Hino นะครับ ตัวนี้เป็น Hino ห้าร้อย dominater นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น สิบล้อสองเพลาแท่นเตี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ ลากพ่วงนะครับ อ่า ใส่อะไรมาครับเสี่ย อ๋อ ใส่ทราย อ่า พอดีใส่ทรายมานะครับ โอ้ สวยนะครับคันนี้ครับ ดูครับ ตัวนี้เป็น อ่า สิบล้อเล็กนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ ตัวนี้เป็นสองเพลานะครับท่านผู้ชมครับ อ่า เป็นสองเพลาแท่นเตี้ยนะครับ ดุมก็จะเป็นดุมหกน็อตนะครับ เป็นกระทะเรเดียนยางเรเดียนนะครับท่านผู้ชมครับ สังเกตตรงไหนนี่ครับ นี่ครับ สองเพลาจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ดูนะครับ ข้างหน้า สวยนะครับดูครับ สีแดงนะครับคันนี้ ตัวนี้เป็น FC เก้า เจ นะครับ เครื่อง สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ อ่า ลากพ่วง โยกใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ จะดั้มทรายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ รถคันนี้ต่อมาจากอู่นี้นะครับ นี่ถอยเอวอ่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ล็อกลูก เป็นสองเพลาก็สบายใจหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เวลาดันแบบนี้ล้อมันไม่ฟรีนะครับ เสียงเครื่องก็นิ่มนะครับ ตอนนี้กำลังจะกดดัมนะครับ ตัวลูกก่อนนะครับ เนื้อได้เยอะนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ เพราะว่ารถมีน้ำหนักเบานะครับ พิกัดก็ สี่สิบเจ็ด ตันนะครับท่านผู้ชมครับ รถก็ใช้งานนะครับท่านผู้ชมครับ ดุมก็ไม่ค่อยได้ล้างนะครับ สวยนะครับ โดนใจวัยรุ่นนะครับแบบนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้อ่าอัพคลิปลงช่องสักเท่าไหร่นะครับ พอดีช่วงนี้งานเยอะนะครับ ดูครับ สีเขาสดมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ มองใกล้ๆก็จะเป็นสีแดงนะครับ พอผมถอยกล้องออกมา มันก็จะเป็นสีแดงออกเลือดนกนะครับ ดูครับนี่ครับ เห็นไหมครับดูครับ ดูตาไฟเขาครับ สวยนะครับ ดูตาไฟอ่าตัวนี้ก็จะเป็นรหัสตัวนี้เลยนะครับ แต่งก็สวยดีนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ ก็จะมีกระจกนาซานะครับ ข้างบนก็จะเป็นไฟนะครับ กำลังเอ่อ เขี่ยทรายนะครับ ที่มันติดกระบะนะครับท่านผู้ชมครับ พอดี เห็นพอดีนะครับท่านผู้ชมครับก็เลย ตามมานะครับ คิดว่าน่าจะมาลงของแถวๆนี้ ก็เลยเจอของดีครับ เอามาฝากท่านผู้ชมเลยครับ มีเจ้ามิชลินด้วยนะครับดูครับ เบรกก็เป็นเบรกเอ่อจิฟฟี่นะครับท่านผู้ชมครับ แท็กซี่ก็ ใช้ได้นะครับ ก็ ซับข้างล่างข้างบนนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ดัมตัวลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะไปตัดลูกนะครับ มีมิชลินอยู่ข้างหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมบั้นท้ายกันนะครับ อืม อาจจะเปื้อนทรายหน่อยนะครับ ดูครับเป็น บังฝุ่น ใหญ่นะครับ ล็อกลูกเรียบร้อยนะครับ ตัวลูกเอ่อเบาแล้วล็อกได้นะครับท่านผู้ชมครับไม่กินยางนะครับ อ่า อ่า บังฝุ่นตัวลูก ตัวล้อคู่หน้าก็ใส่บังฝุ่นใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามเสี่ยกันนะครับว่าใส่สายมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวรอเสี่ยลงมาจากรถก่อน เสี่ยใส่สายมาจากไหนเหรอครับ
นครพนมครับ
อ๋อนครพนมนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดหางนะครับ ดึงสายปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟ ปลั๊กลมนะครับ แล้วก็ไฮดรอลิกนะครับ มีสองสายนะครับ โอ้ สายโขงใช่ไหมครับเสี่ย อืม สายโขงนะครับ ใส่มาจากนครพนม ปลดสลักตัวลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เหลือตัวแม่นะครับ ที่ต้องไปดัมนะครับ ท่อก็สไตล์ถูกกฎหมายนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ดังมากนะครับ เพื่อจะเซฟนะครับ เกี่ยวกับตำรวจนะครับ คันนี้ผมว่าแต่งพองามนะครับท่านผู้ชมครับ ดูแบบสวยแบบเรียบๆนะครับ สีฝาท้ายดังดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ นี่นะครับ ที่ที่ผมอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ ดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่า สร้างได้ลงตัวมากนะครับรถ เป็นหกล้อนะครับหกล้อแปลงเป็นสิบล้อนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะไม่มีนะครับออกจากศูนย์เลยมันไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ ที่จะมาเป็นสิบล้อเล็กมันไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกล้อนะครับ แท็กซี่ก็ประมาณหกเมตรห้าสิบนะครับ หรือเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ มาเสริมล้อเอานะครับ ใส่คานเพิ่มนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ก็มากับ แฟนนะครับ เสี่ยก็มีคนนั่งมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางก็มีเพื่อนร่วมทางก็ไม่เหงานะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า ครั้งเดียวเลยไหมครับ อืม มีดัมแมนนะครับดูครับนี่ดัมแมน
ขวาขวาอีกขวาอีกขวา ขวาขวา เข้ามาเลย
เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ เสียบสายลมสายไฟนะครับ แล้วก็สายไฮดรอลิกสายไฮดรอลิกก็จะเป็นสองสายนะครับ เขาเรียกสายไหลกับสายกลับนะครับท่านผู้ชมครับ อืม ใครที่กำลัง มองหานะครับหรืออยากเป็นเถ้าแก่ก็ นี่ได้นะครับทุน ไม่ไม่หนักนะครับ อ่า ผมว่าราคาน่าจะถูกกว่า สิบล้อใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ พอตั้งตัวได้นะครับแบบนี้ ก็จะ รถ รถสิบล้อเล็กแบบนี้ก็น้ำหนักบรรทุกก็จะเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นยุคนี้ก็เห็นด้วยนะครับ รถเพราะว่า น้ำหนักรถมันเบานะครับ การบรรทุกสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ ตอบโจทย์ผู้ประกอบการเป็นอย่างดีนะครับ สิบล้อเล็กนะครับ ผมว่าถ้าไม่ดันเขา ประหยัดนะครับ รถถ้าไม่ดันเขาดันมอ นะครับ หมายถึงว่า วิ่งหลังถนนนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็เซฟครับ เครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สองร้อยสิบ เทอร์โบก็ เป็น สองสี่ศูนย์ นะครับ แต่ในคู่มือจะเขียนแค่ สองร้อยสิบ เทอร์โบนะครับ เพราะว่า บวกกำลังเทอร์โบไปด้วยนะครับ สามสิบ แรงม้านะครับ อืม อ่า เดี๋ยวเรา ลาไปกับ Hino ห้าร้อย dominater คันนี้กันนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ